จ๊ะเอ๋ ก้อยงัวที่ว่าขมๆ มันก็อร่อยไม่สู้ผมนั่งกินข้าวกับคุณ ป่ะเฉียบ อ้าว สวัสดีช่วงเที่ยงครับนะ ช่วงเที่ยงโดยประมาณครับเนาะ ถ้าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงครับ อันนี้ครับเนาะ หลังจากเสร็จเวียกเสร็จงาน เสร็จการเสร็จงานหลายอย่างหลายแนว เฮ้ย แต่วันนี้มีแนวแก้ครับ เฮ้ยนะ โอเคนะครับนะ ก็เลย อ๋อ สักหน่อย สักหน่อยนี่ครับ เฮียเทพมันช่างเทียบไปเลยว่ะ นี่ครับ โอ้ เอาเนื้อวัวมากินแซ่บๆ กินเล่นๆ หัวๆ กินประดับบารมีแบบ บ้า เฉียบครับผมเนาะ นานๆ กินที ว่าแม่นนานๆ กินทีนะครับเนาะ ถ้าไม่มีตังค์ไม่ได้กินลาบงัวนะนี่ครับ ลาบงัวคือลาบงัวเนาะ โอเคนะครับเนาะ ไม่ติดหรูไม่ติดรวย ติดคนสวยอย่างเดียวอย่างที่บอกไปแล้วล่ะ โอเคนะครับ ถ่ายมาฝากพี่ฝากน้องนี่กับการกินข้าวเที่ยงของผมครับนี่แหละ กลัวทำไมตำรวจกินข้าวป่าที่ สน.หนองสะพังครับผม <laughs> เฮ้ย นะโพดโพ นี่ครับนะ โอ้ย ไปได้พวกแกตื่นมากินข้าวเด้อ <laughs> โอเคนะครับเนาะ ถ่ายมาฝากพี่ฝากน้องเหมือนเก่าเหมือนเดิมอย่างที่บอกไว้เนาะ <clears throat> เขาบอกตัดบุหรี่มันดีต่อปอด แล้วจะชวนกันไปตลอดมันคงดีต่อใจเฉียบ <laughs> โอ้ย นะโพดโพ นี่ครับนะ สุราขาวมันไม่ดีต่อสุขภาพ แต่มันดีต่อใจ รู้เรื่องกระเบื้องเคลือบ